อันต่อไป
อ่ะปิดไว้ก่อน พร้อมไหม
หนึ่งสองสามอุ้ยชมพู
หนึ่งสองสาม
อันนี้เหมือนสีพาสเทลเลยอ่ะ ด้านหนูอ่ะ ขอฟ้าแค่หนึ่ง
มันมีเห็นเขียวเหลืองอย่างเงี้ยน้องอีเห็นส้มปะ
หนูเห็น
ไม่เห็นส้มใช่ไหมอย่างนี้ปะอย่างนี้ปะซ้อนปะ
หนูไม่เห็น เออเออเสร็จแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยสิบสาม
ซ้อนปะ สามวิสิบสามวิสิบสามวิ
สิบ
สิบแต้มเฮ้ยรอบนี้เราทำได้ดีรอบนี้เราทำได้ดี
เฮ้ย เฮ้ย นี่ค่ะเรา ห้าบวกห้าสี่ครั้งเนี่ย เราได้ยี่สิบแล้ว
อ่าไหนของเฉลยดู
ยี่สิบเลย อุ้ย
ของอิงของ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะหยิบเกมตัวนี้นะที่ชื่อว่า Recto Verso ตัวนี้จริงๆเป็นเกมเก่านะคะ ที่ชื่อว่า La Boca ซึ่งตัวนี้หายไปนานมากแล้วนะคะ แล้วก็ค่ายเกม Super Meeple เนี่ยได้เอามาทำใหม่โดยที่แบบเปลี่ยน art โหมุงมิงมากเลย ในเกม Recto Verso ตัวนี้เราจะเล่นทีละสองคนนะคะ โดยที่ผู้เล่นแต่ละคนอ่ะจะเห็นบล็อกตึกบล็อกเนี่ยที่เราจะต้องสร้างเนี่ยแตกต่างกัน คือเรานั่งตรงข้าม เรานั่งฝั่งหนึ่งเราก็จะเห็น pattern แบบหนึ่งคนที่นั่งตรงข้ามเราเขาก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าในเกมนี้เราต้องช่วยกันนี่เพราะว่าบล็อกที่มีอ่ะมันเป็นชิ้นส่วนที่เราจะต้องใช้ร่วมกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ทำได้เสร็จ ซึ่งมันจะต้องเล่นแข่งกับเวลา ยิ่งเราเสร็จเร็วเราจะได้ยิ่งแต้มเยอะนะคะ ถ้าเราเสร็จช้าหรือนานมากหรือมันไม่เสร็จเลยเพราะนั้นแต้มก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตัวเกมนะคะมาจากดีไซเนอร์ดังเลย Inka and Marcus Brand นะคะ เกมดังของดีไซเนอร์คนนี้อย่างเช่นตัว Village นะคะที่หลายคนน่าจะรู้จักกันหรือว่าเกมเด็กๆ อย่างเช่น Andor the Family Fantasy Game นะคะหรือ Enchanted Tower นะคะก็เป็นฝีมือของสองนักออกแบบคนนี้เหมือนกัน ตัวเกมนะคะเล่นได้ สองถึงหก คนค่ะ เล่นใช้เวลาตั้งแต่ประมาณสัก สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง แนะนำตั้งอยู่ แปด ปีขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ อุปกรณ์ในเกมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กล่องในการเล่นด้วยนะ โดยที่จะใช้อิฐบล็อกรูปทรงต่างๆ สีต่างๆ เหล่านี้เนี่ยแหละนะคะ เพื่อจะวางนะคะ ตรง pattern พื้นที่เหล่านี้นะ โดยที่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีสล็อตนะคะในการที่จะเสียบนะคะ การภารกิจว่าเราเนี่ยพยายามจะสร้างบล็อกเนี่ยให้เป็นหน้าตา pattern แบบไหนนะคะ ซึ่งการ์ดเนี่ยจะมีภารกิจสีฟ้าซึ่งแบบง่ายนะ แล้วก็การ์ดที่เป็นการ์ดสีม่วงเนี่ยซึ่งแบบยาก ซึ่งการ์ดสีม่วงเนี่ยมันจะมีบล็อกที่เป็นสีแดงโผล่มานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นแบบง่ายเนี่ยการ์ดสีบล็อกสีแดงเนี่ยจะเก็บออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น coin นะคะ ด้านข้างของกล่องเนี่ยเดี๋ยวจะมีบอกอยู่ค่ะว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะได้กี่แต้มนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะบอกว่าอู้ถ้าเราเร็วมากเลย ไม่เกิน สิบห้า วินะเอาไปเลย สิบ แต้มนะคะ แต่ถ้าเราแบบอู้ใช้เวลานานมากอย่างเช่นใช้เวลาไป สี่สิบ วินะคะ ก็จะได้แต้มก็จะลดลง หก แต้มเป็นต้นไปถ้าเกิน สอง นาทีก็คือไม่ได้แต้มเลยนะคะ ตรงนี้จะสำหรับสีสำหรับผู้เล่นแต่ละคนนะคะ ในเกมนี้มันเล่นได้ หก คนใช่ไหมก็จะมีทั้งหมดสำหรับสีสำหรับผู้เล่นสำหรับ หก สีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนเล่นเนี่ยอย่างที่บอกเกมเล่นได้ หก คนคนก็จริงนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะสลับกันเล่นทีละสองคนทีละสองคนและแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแต้มแตกต่างกัน ซึ่งโทเค็นตัวเล็กตัวนี้จะเป็นตัว random สีว่าในรอบนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นกับสีไหนนั่นเอง ซึ่งคอนเซปต์ในการเล่นของเกมนี้คือหลังจากที่เราเนี่ยสุ่มวางการ์ดภารกิจของเราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราจะใช้นาฬิกาในการจับเวลาด้วยนะคะ เมื่อทุกคนพร้อมนะคะ นับหนึ่งสองสามเราจับเวลา ซึ่งทั้งสองฝ่ายค่ะจะต้องใช้อิฐบล็อกทั้งหมดเลยนะ เหลือไม่ได้เลยนะคะ ในการที่จะสร้าง pattern ในสิ่งที่ตัวเองเห็น ซึ่งสมมติหญิงอ่ะต้องใช้บล็อกสร้าง pattern เหล่านี้ แต่เพื่อนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเห็นไม่เหมือนเรา เอ้าเขาดันเห็นสีแบบอื่นนี่สิซึ่งทั้งสองคนเนี่ยจะต้องทำให้ใช้บล็อกทั้งหมดสร้างโดยที่ทั้งสองคนเนี่ยเห็น pattern ที่ถูกต้องนะคะ เมื่อจับเวลาปุ๊บเนี่ยหญิงก็อาจจะต้องแบบ พยายามจะวางสร้างบล็อกของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคุยกับเพื่อนด้วยว่าอย่างเช่นอุ้ยเอ้ยหญิงเห็นเหลืองอันเดียวอ่ะหญิงอาจจะต้องถามว่าแบบเอ้ยฝั่งนู้นเขาเห็นเหลืองแบบไหนเขาเห็นเหลืองชิ้นเดียวเหมือนกันหรือเปล่าหรือเขาเห็นแบบไหน ซึ่งสมมติหญิงอาจจะพยายามวางของหญิงไปก่อนนะคะ เพื่อจะถูกหญิงอาจจะบอกว่าเอ้ยอันนี้ของหญิงถูกแล้วเนี่ยของหญิงมีแค่นี้ก็ถูกแล้วครบแล้ว แต่ว่าในเกมนี้มันห้ามมีช่องว่างนะเห็นไหมเนี่ยเห็นช่องว่างตรงนี้ปะมีช่องว่างไม่ได้นะ เราต้องหาอะไรเนี่ยมาเติมให้เต็มให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องถามเพื่อนฝั่งตรงข้ามว่าเอ้ยสิ่งที่เขาเห็นนะเขาเห็นอะไรนะคะ ซึ่งในทางตรงกันข้ามกันสมมติหญิงขอหมุนฝั่งนู้นก่อนนะคะ คนฝั่งนู้นเขาก็ต้องพยายามแบบเฮ้ยในขณะที่หญิงวางใช่ไหมเขาก็ต้องพยายามเฮ้ยอาจจะเติมสีส้มเขาก็จะว่าไม่ไม่สีเหลืองฉันไม่ได้เห็นอันเดียวเห็นไหมเนี่ยฝั่งตรงข้ามสีเหลืองเขาบอกเฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นสองชิ้นอ่ะหญิงบอกว่าเห็นสองชิ้นหรอถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ยเราให้เขาเห็นอะไรเขาเห็นเฮ้ยฉันต้องเห็นสีฟ้าด้วยอ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพยายามจะต่อค่ะมันก็จะแบบมันก็อาจจะคนละภารกิจกับเราแต่สุดท้ายก็คือมันก็ต้องเป็นเป็นเป็นอันเป็นสีที่ที่เหมือนกับเราอะเอาแล้วอย่างนี้ทำยังไงล่ะเนี่ยสีฟ้าอ่าสีฟ้าเขาอาจจะต้องวางอย่างนี้ อ่าอย่างเงี้ยหมดแล้วใช่ไหมคะซึ่งเอาหญิงยังเหลือสีขาวอยู่เลยอะเอาสีขาวทำยังไงล่ะเนี่ยสีขาวไม่ต้องการแล้วสีขาวต้องซ่อนซ่อนยังไงดีซ่อนยังไงดีแล้วฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นน่ะในระหว่างที่เล่นก็ต้องคุยกันฝั่งนู้นก็จะบอกว่าเอ้ยฉันก็ครบแล้วนะเนี่ยเฮ้ยสีขาวก็ไม่อยากได้อ่ะงั้นขยับสีส้มได้ไหมอ่ะขอขยับสีส้มแล้วสีขาวไปวางตรงกลางซึ่งอย่างเงี้ยสองคนก็ happy ending ถูกปะเพราะว่าสีขาวไม่เห็นนะคะแล้วการภารกิจของตัวเองก็ถูกต้องด้วยนะคะอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ที่ทำเสร็จก็หยุดเวลานะคะเมื่อหยุดเวลาปุ๊บนะคะเราก็จะมาดูแต้มกันซึ่งคะแนนที่เราได้ค่ะจะมี track นะคะบอกอยู่ข้างกล่องค่ะเช่นเช่นโอ้โหถ้าทีมที่เราเล่นนะโอ้โหคะแนนเร็วมากเลยทำได้แค่แบบสิบเจ็ดวิเท่านั้นเองนะคะเราก็หยิบไปเลยเก้าแต้มนะคะแต่ถ้าเราใช้เวลายิ่งเยอะนะแต้มก็จะน้อยลงค่ะเกินสองนาทีเมื่อไหร่ก็คือไม่ได้แต้มเลยนะคะอันนี้ก็คือแบบคอนเซปต์ของเกมซึ่งในเกมที่เล่นหลายคนค่ะอย่างเช่นเล่นสี่คนเนี่ยผู้เล่นแต่ละคนได้สี่ของตัวเองแล้วใช่ไหมคะเราก็จะหยิบโทเค็นตัวเล็กเนี่ยเพื่อจะเอาไว้ random ว่าในแต่ละการ์ดที่เราเล่นเนี่ยใครจะเล่นก่อนเล่นหลังเราก็สลับกันนะคะเพื่อให้จำนวนรอบมันเท่ากันอย่างเช่นสมมติรอบแรกเนี่ยหญิงสุ่มปุ๊บเนี่ยแล้วหญิงเล่นแข่งสีเขียวเล่นแข่งกับสีม่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติรอบแรกที่แข่งปุ๊บเนี่ยสมมติเวลาที่ได้ออกมานะคะอุ้ยใบแรกโอ้โหทำออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะสมมติอาจจะลงตรงนี้ได้คนละห้าแต้มเพราะฉะนั้นสองคนก็จะหยิบแต้มนะคะแล้วก็เก็บไว้ของตัวเองนะคะแล้วพอการ์ดใบที่สองอ่ะสีม่วงกับสีเขียวก็จะพักก็จะมาเป็นสีแดงกับสีฟ้านะคะก็จะเล่นอีกว่าแบบอุ้ยการ์ดใบที่สองเขาได้เท่าไหร่กดสมมติโอ้โหแบบไวมากเลยนะคะได้แต้มเยอะมากแบบไม่ถึงสิบห้าวิเลยได้ไปคนละแบบสิบแต้มเลยนะคะเนี่ยก็จะเก็บคะแนนไว้นะคะซึ่งเราจะสลับกันเล่นเพราะนั้นสมมติถ้าหญิงเป็นสีเขียวอะ เราจะเราจะ take turn กันคือแบบหญิงจะเล่นได้เล่นทั้งกับสีม่วง สีแดง สีฟ้าสลับไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีการระบบของการเก็บคะแนน แต่เดี๋ยวในเกมที่หญิงเล่นกับน้องอิงอันนี้หญิงอาจจะ twist กฎนิดนึงนะคะ โดยที่หญิงอาจจะเล่นเจ้าตัวการ์ดภารกิจเนี่ยแค่เพียง หก ใบนะคะ แล้วจะมานับดูว่าอุ้ยหกใบที่หญิงเล่นเนี่ยหญิงเก็บแต้มในแต่ละด่านเนี่ยได้แต้มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาเก็บสกอร์ track แข่งกับตัวเองว่าอุ้ยทำได้ดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เมื่อแข่งคู่กับทีมเดียวกับน้องอิง
ดูดุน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 
พร้อมไหมสำหรับภารกิจแรก
พร้อมค่ะ
เราจะเล่นกันทั้งหมด หก การ์ดนะ ซึ่งเราเล่นมาแล้ว สองด่านเนี่ย
ไม่ ไม่
หกหกภารกิจ
ถ้าหกหกภารกิจต้องสามใบ
นั่นแหละก็หกภารกิจนั่นแหละ
อ่ะฮะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นซึ่งก่อนนั้นเนี่ยที่เราทำมาได้ เราทำมาได้ไป สามสิบสี่ แต้ม รอบสองเราได้ สามสิบเจ็ด แต้ม รอบนี้เราต้องได้เยอะกว่า สู้
สู้ถ้า
โอเค
ถ้าน้อยกว่าเดิม
ถ้าน้อยกว่าก็แปลว่า
เสียชื่อ
เสียชื่อ <laughs> พร้อมไหมอ่ะ ใบแรก อ่ะ ปิดไว้ก่อน อ่ะ อิงปิดไว้
หนึ่งสองสาม
สองสาม
หนูเห็นทั้งหมดเลย
ดูมันมีไม่เห็นเลย
ชมพูชมพูชมพู
เดี๋ยวเดี๋ยวมีบัง
หนูต้องใช้ดำอ่ะ เอ๊ะน้ำตาลขอด้วย ม่วงหนูหนูตั้งโอเคหนูเสร็จแล้ว
โอเคมีครบแล้ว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 
เออ
ได้สิบสี่
ไม่มีแหว่งอ๋อไม่มีแหว่งด้วย
ไหนอ่ะเดี๋ยวเรา
สิบสี่สิบสี่สิบสี่นี่ถือว่า
เดี๋ยวมันสิบสี่วิกี่แต้ม
เฮ้ยสิบสี่แล้วเราได้สิบเลยนะ
สิบสี่วิอุ้ยครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยโอเคไหนตรวจนะ
เฮ้ยมามี
หยิบเหรียญหยิบเหรียญหยิบเหรียญไหนคอยดูของอิงถูกจริงเปล่า
หูทำได้ไงอะ
ตึ๊ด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 เอ้ยของอิงก็ถูกโอเค
หู
อ่ะหยิบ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 
อ่ะเดี๋ยวเราเป็นเอง
อ่ะ restart ก่อน
หนึ่ง
สองสาม
สองสามเหลือง ฟ้าหนึ่งอันฟ้าหนึ่งอัน
ฟ้าหนูไปปิดได้ไหมแบบนี้เห็นสอง
ฟ้าหนูน้ำตาลน้ำตาล
ชมพูน้องอิงเห็นยังไงอะ
ชมพูหนูตั้ง
ตั้งเหรอ
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่หนูเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จริงๆแบบนี้ครบแล้วเฮ้ยที่เหลือมามีต้องเราต้องซ่อนที่เหลือต้องซ่อนซ่อน
งั้นเอาขึ้นมานิดนึง
ซ่อนอ่ะได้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 หูซ่อนเยอะเลยอ่ะ
เนี่ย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 
เออซ่อนเร็ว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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนเหลือเทาก้อนนึงอ่ะเทาก้อนนึงซ่อนไหนอ่ะ
เท่าอยู่ไหนอะเนี่ย
นี่ไง
เออไว้ไหนอะเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย ไม่มีที่เลยเหรอ พระเจ้าช่วยด้วยไม่มีที่เหรอ
เฮ้ยทำไมอ่ะมันครบแล้วอ่ะไม่มีเทาให้ซ่อนอ่ะ
แป๊บนึงเอาขึ้นไปนิดนึง
เอ้ยเร็วเร็วมีริวแล้วมีริวเร็วเร็ว
โอเค
เร็ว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 ซ่อนโอ้โห ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า
โอ้
ห้าสิบเอ็ดจุดหุยน้องยิงถ้าเราห้าสิบวิเราจะได้ห้าแต้มแต่พอเราห้าสิบเอ็ดปุ๊บเราเลยได้แค่สี่แต้มอ่ะไม่เป็นไร
โห โอ้ย
สี่แต้มสี่แต้มสี่แต้ม
อย่างน้อยก็ได้
อ่ะ
อันต่อไป
อ่ะปิดไว้ก่อน พร้อมไหม
หนึ่งสองสามอุ้ย
หนึ่งสองสาม
ชมพูอันนี้เหมือนสีพาสเทลเลยอ่ะด้านหนูอ่ะ ขอฟ้าแค่หนึ่ง
มันมีเห็นเขียวเหลืองอย่างเงี้ยน้องอิงเห็นส้มปะ
หนูเห็น
ไม่เห็นส้มใช่ไหมอย่างนี้ปะอย่างนี้ปะซ้อนปะ
หนูไม่เห็น เออเออเสร็จแล้ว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 
ซ้อนปะ เฮ้ย
เฮ้ยสิบสาม
สิบสามวิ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 
สิบ
สิบแต้มเฮ้ยรอบนี้เราทำได้ดีรอบนี้เราทำได้ดี
เฮ้ย เฮ้ย นี่ค่ะเราห้าบวกห้าสี่ครั้งเนี่ยเราได้ยี่สิบแล้ว
อ่าไหนลองเฉลยดู
ยี่สิบเลยอุ้ย
ของอิงของอิงก็ถูกเหมือนกันอุ้ย
อุ้ยมามีก็ ยี่สิบแล้วยี่สิบยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โอเคโอเค
อุ้ย
เมื่อกี้เล่นไปใบหนึ่งลืมตักลืมจับเวลาเอาไม่เป็นไรอันนี้เอาใหม่อันนี้ต่อไปอันนี้ใบที่
หนึ่ง อันนี้ใบที่สาม
ใบที่สี่สิเราได้สิบสองครั้งอ่ะอันนี้ใบที่สี่นะ
สี่อ่ะฮะ ใบที่สี่
อะไรหยิบก่อนไม่ได้ ห้ามโกงเกม
ก็นึกว่าจะใช้
อ่าโอเคอ่ะพอส่องสาม
หนึ งสองสาม น้ำตาล ขาว อันนี้ซ่อนตึมใช่ปะ
ก็ไม่ซ่อนเยอะนะ
อุ้ยโอ้ได้ใกล้ได้แล้วได้ได้ได้
เอ้ยมันมีครบแล้วมันมีครบแล้วอิงครบยัง
หนูยังหนูยังหนูเหลือเท่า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 
เทาอยู่นี่ไง
เออได้แล้ว
สต็อปสิบหก สิบหกจุดสี่เก้าอุ้ยนี่ก็ดีเก้าแต้มเก้าแต้ม
เก้าแต้มเก้าแต้ม
เก้าแต้มเก้าแต้ม
ยังดียังดี
อันนี้จบอันที่สี่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ่าเหลืออีกสองใบนะจ๊ะ เอายัง อ่ะ reset ก่อน
หนึ่งสองสาม ฟ้าสอง ส้มส้มหนึ่ง
อันนี้อันนี้
เอ้ยมันมีถอยไปหน่อยได้ปะ ถอย
ถ้าถอย
มันต้องมีตรงเนี้ยเศษอัน
ถ้าถอยก็ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะว่าหนูต้องเอาดำมาบังอ่ะ
ดำ
เอออย่างนี้ได้
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรไปซ่อนข้างล่าง
ได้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  หนูได้แล้วหนูได้แล้ว
ยังไม่ได้เอาน้ำตาลไปอุดเร็วน้ำตาลไปอุดเพราะตรงนี้มีรู
ตาลอุดน้ำตาลอุด
เอ้ยเอาการ์ดกลับมา
ได้ได้ได้
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามตามก่อนเดี๋ยวก่อนสตาร์ทต่อก่อนมามีไม่มีม่วง ไม่ไม่ไม่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้โอเค
นี่ โอเคโอเค
stop stop
เออ
โอเคอ่ะเฉลยอีกทีอันนี้สามสิบสองวิ สามสิบสองวิได้หกคะแนน
อ๋อหกคะแนน
อ่าไหนขอดูของอิงดิของอิงถูกจริงใช่ป่ะ
กับ
ตึ๊ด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 ถูกโอเคแล้วก็ไม่มีรูข้างล่างโอเคอ่ะใบสุดท้ายของเรา
อืมมันมีก็ถูก แป๊บนึงแป๊บนึงขอเลขเขียนกัน
ต้องแลกเหรียญทุกตาเลยเหรอคะ อันนี้อันนี้ภารกิจสุดท้ายแล้วนะภารกิจสุดท้ายถูกป่ะอันที่หก
ไม่อันนี้หนึ่งสอง สามสี่ห้าเออใช่หก
ห้าแล้วอันนี้ไงหก
โอเคหนึ่งสอง
สองสาม
สาม ของหนูเห็นเหลืองทั้งอันเลยอะ
โอเค เออได้อยู่
ขอขอน้ำตาล
น้องอิงไม่เห็นส้มใช่ไหม
หนูไม่เห็นชม หนูได้แล้ว
เดี๋ยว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 เอาขาวซ่อนเอาขาวซ่อน
ขอสั้นขอสั้น
น้องอิงไม่เห็นขาวใช่ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ตึ๊ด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 โอเคโอเคครบ ยี่สิบเอ็ดวิยี่สิบเอ็ดวิยี่สิบเอ็ดวิแปดแต้มแปดแต้ม
เออแปดแต้มแปดแต้ม ไอ
นับสินับสิได้เท่าไหร่
อ่า ตอนนี้นะคะได้สี่สิบแปดแต้มค่ะ
เย้ อุ้ยดีกว่าสองเกมที่ผ่านมาเพราะว่าเกมแรกเราได้สามสิบสี่เกมนี้ได้สามสิบเจ็ดเกมนี้ได้สี่สิบแปดแต่อันนี้เราได้ตั้งสิบตั้งสองครั้งถือว่าแบบ
ยี่สิบตั้งสองครั้งนะคะ
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้ว่าเก่งหรือว่าดวงดีแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเกมแบบเล่นแบบ basic นะ
อาจจะเป็นโชคนะคะเนี่ย
ใช่เพราะว่านี้เราเล่นแบบการ์ดสีฟ้านะซึ่งยังไม่มีโจ๊กโบบล็อกสีแดงถ้าบล็อกสีแดงนี่อย่างยากเลย อ่ะเนื่องจากเมื่อกี้นะเราเล่นแบบ basic ไปแล้วใช่ไหมซึ่งเป็นการ์ดสีฟ้าเราจะลองมาเล่นยากขึ้นซึ่งเป็นการ์ดสีม่วงนะคะซึ่งจะมีบล็อกตัวนี้อ่ะเพิ่มขึ้นมาในเกมพร้อมไหมถ้าพร้อมอ่ะเดี๋ยวตั้งเวลาก่อน
พร้อม หนึ่งสองสามไป
หนึ่ง มีสีแดงถูกอันเดียว
หนูไม่มีสีแดง
หนูไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
แต่หนูมีแบบนี้อ่ะ
โอเคโอเคเออเป็นไปได้เป็นไปได้
เฮ้ย
ส้มแบบนี้
เออเทาได้แล้วหนูได้แล้วหมดเลย
แบบนี้ขาวดำ ฟ้าน้องยังมีไหม
ฟ้าหนูมี
เอ้ยแต่ว่าตรงนี้มันโบไม่ได้อิงโบไม่ได้
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
มันโบ ขยับยังไงอะ
มันมีขยับต้องขยับพวกนี้เข้ามาด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือจริงๆเห็นครบแล้วแต่ตอนนี้โบ น้องอิงแน่ใจเหรอ
หนูต้องเห็นแบบฟ้าสองอะ ต้องเห็นฟ้าสองแนวนอน
ใช่ ใช่เข้าใจแต่มีก็เห็นฟ้าสองแนวนอนแต่ตอนนี้มันตรงนี้ข้างล่างมันโบไม่ได้ไงเพราะนั้นเราต้องเราต้องแก้อะ
ไม่งั้นหนูอาจจะ
อ่ะเอออย่างนี้ได้ไหมเออได้ไหม
ได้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 
โอเคโอเค stop stop
เอ้ยยา
สี่สิบแปดวิ สี่สิบแปดวิได้ห้าแต้ม
เอ้ยหนูเผลอกดไปไหนไม่รู้อะ
ห้าแต้มห้าแต้ม นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะสี่สิบแปดวิค่ะได้ห้าแต้ม
สี่สิบแปดวิ
อ่ะมาใบที่สองภารกิจที่สองของเรา
บุย จบลงล่อง
อ่ะพร้อมไหม
วัน ถู
two
ต
three ไป
ี หุ้ยสีแดงสองเลยอะของหนู ต้องอยู่แบบเนี้ยของหนู
โอเคหนูวางไปก่อน หนูเห็นเหลืองปะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย น้องยิงซ่อนเหลืองเอานะ
ขอเขียว เนี่ยหนูซ่อนได้แล้วเนี่ย
ขาว
ขอ
ขาวแบบนี้
ส้มหนู
เอ๊ะเอ๊ะ
ขอขยับส้มมันนิดนึง
ได้ได้ได้น้องยิงเห็นฟ้าแถวนี้เหรอแน่ใจเหรอถ้าอย่างนั้นน้องยิงมันมีห้องของอย่างนี้
ขอขยับมาแบบนี้ ไม่ได้เพราะว่า
น้องยิงเห็นฟ้าอันไหน
หนูเห็นฟ้าแค่แถวเนี้ย
อันไหนแถวไหนน้องยิงต้องพูด
หนูเจอแค่ฟ้า
ซ้ายหรือกลาง
ซ้าย
หมามีต้องเห็นกลางหมามีต้องเห็นช่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นน้องยิงต้องหามีอะไรมาบังไหมอะ
เอ้ยหนูต้องเห็นฝั่งนี้
อะไรเนี่ย
ลืมแล้วมันไม่มีที่ปิดด้วยอ่ะ
เหลือมีเหลือเทา
เออแบบนั้นแหละ
น้ำตาลไม่ได้หมามีต้องมีน้ำตาลอยู่ข้างหน้าด้วยเนี่ย แล้วมันมีดันไปไม่ได้แล้วว่ะ
แต่ หนูก็ทันไปไม่ได้
น้องยิงเห็นแดงสองจริงเหรอ
จริง
ไม่งั้นแดงต้องสลับลองแดงสลับนี้ดู แดงสลับนี้ดูม่วงอย่างนี้อ่ะม่วงอย่างนี้อ่ะได้ละได้ละเอ้ยฟ้าอ้าวฟ้าท่าไหนเนี่ยฟ้าเห็นกี่อันเนี่ยอิง
อาจจะได้อาจจะได้ เอออย่างนั้นแหละ
ตกลงฟ้าเห็นอันเดียวใช่ไหมตึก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 
ได้
stop เร็ว โอ้โหเยอะหนึ่งนาทีสิบสามวิ ยังได้แต้มอยู่สองแต้มสองแต้ม
สองเหรอ
หยิบมาสองแต้มมา โอ้ยอันนี้ยากจริง
<laughs> อืม
โหพอมีบล็อกสีแดงมาเพิ่มนี่แบบ hard mode คือยากขึ้นเยอะเลยนะหญิงว่าโดยเฉพาะแบบการ์ดภารกิจบางใบที่แบบดูบล็อกมันจะออกมาแบบน้อยๆอย่างเงี้ยบางอันแบบไม่มีสีแดงบางอันแบบแทบไม่มีสีเหลืองเลยอย่างเงี้ยซึ่งแปลว่าแบบโหเจ้าแบบเจ้าสีแดงข้างเบลเลอร์เบล่าพวกนี้คือมันต้องแบบต้องซ่อนอ่ะแล้วเราจะแบบซ่อนยังไงซึ่งเกมแน่นอนค่ะความสนุกของเกมมันคือมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเราต่อรีบเสร็จแล้วแบบอันเราก็แบบพอเราเสร็จปุ๊บแล้วเราก็รอแล้วเราโดยที่แบบเราเราก็ไม่ถามเพื่อนเพราะนั้นน่ะบางครั้งเราเห็นแบบบล็อกสีแดงของเราแบบเฮ้ยมันโผล่แค่ตำแหน่งเดียวเพราะนั้นน่ะเอาแล้วเราจะวางไงอ่ะเราจะวางแนวนอนแบบนี้หรอหรือเราจะวางแนวนี้หรือเราจะวางซ่อนยังไงเพราะฉะนั้นเราอาจจะในขณะที่เราวางเราก็ต้องถามเพื่อนฝั่งตรงข้ามไปด้วยเพราะมันไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราเสร็จแล้วเราก็แบบจะได้คะแนนเร็วชัวร์เพราะฉะนั้นถึงเราจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเพื่อนของเราที่เล่นด้วยกันไม่เก่งคือเราต้องพยายามแบบสื่อสารกันแล้วก็คุยกันว่าเอ้ยของเขาจะต้องวางอะไรยังไงซึ่งหญิงว่าเกมเสน่ห์ของเกมในการที่แบบเฮ้ยต้อง communicate ระหว่างผู้เล่นตรงเนี้ยสนุกมากเลยเพราะเราไม่รู้เลยอะว่า pattern ของเขาอะที่เขากำลังจะสร้าง เอ่อตัวการ์ด objective ของเขามันหน้าตาเป็นยังไงเขาเห็นสีนี้ไหมสีแดงเขาโผล่มาหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าเขาไม่เห็นอ้าวเฮ้ยต้องซ่อนหมดเลยเหรอซึ่งบางครั้งมันจะแบบ ระหว่างเล่นบางทีอ่ะมันจะมีการ์ดบางใบที่เราแบบมันเหมือน deadlock อ่ะเอ้ยทุกอย่างลงตัวหมดแล้วอ่ะแล้วแบบอันนี้มันแบบซ่อนไม่ได้เอาดูเหมือนจะไม่มีช่องบางครั้งมันดูเหมือนแบบไม่มีทางออกซึ่งตัวเกมอ่ะไม่มีเฉลยมาให้นะแต่ว่าบอกเลยว่าการ์ดทุกใบอ่ะคือทำได้แน่นอนนะคะซึ่งสำหรับเด็กๆอ่ะเริ่มต้นอ่ะหญิงว่าเริ่มต้นที่เลเวลของการ์ดสีฟ้าหญิงว่าเด็กๆอ่ะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเพลินๆแบบเฮ้ยแบบไม่ได้ยากมากมีบางอันที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมอันนี้มันเหมือนจะทำไม่ได้ทำไม่ได้แต่ว่าแบบเหมือนคอคุยกันกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอย่างเงี้ยก็จะแบบทำได้แน่นอนเพราะพอมาเล่นสีฟ้าเสร็จอะเรามาเล่นตัวที่เป็นแบบ advance ที่เป็นสีม่วงหญิงว่าเด็กๆก็ยังรู้สึกว่าแบบสนุกอยู่นะคะตัวเกมอะจริงๆหญิงเคยเล่นตั้งแต่สมัยตอนที่เป็นแบบตัวเกมเดิมที่ชื่อว่า La Boca แต่ตัวนั้นอะตอน La Boca กล่องจะใหญ่กว่านี้ค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะเลยแล้วว่าแบบแล้วด้วยอุปกรณ์ที่เยอะแล้วกล่องที่ใหญ่ตอนนั้นคือราคาก็แพงแล้วแบบเกมก็หายากอย่างเงี้ยพอโหตอนนี้เกมเอามาแบบ reprint ใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ในชื่อของแบบ Recto Verso อย่างว่ามันทำให้เกมแบบ size compact ขึ้นแล้วก็ราคาก็แบบเป็นมิตรมากขึ้นนะก็คิดว่าเป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะคะที่แนะนำให้ลองเล่นเกมกันค่ะแล้วเดี๋ยวสำหรับครั้งหน้าหญิงจะหยิบเกมไหนมาเล่นกันอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ